โครงการนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ The Embassy Wireless เป็นอาคารคอนโดสูง สี่สิบสาม ชั้น ปริมาณคอนกรีตที่ใช้มันก็ประมาณ ห้าพันสามร้อย คิว ความยากลำบากนะครับของการเทแมทเราต้องมีการเตรียมการต่างๆนะครับแล้วก็มีการปรึกษาพูดคุยแล้วก็ประชุมหารือกันทั้งในส่วนของคอนกรีตเองแล้วก็ในส่วนของบริษัท พรีบิล เองนะครับ
ทาง Pre-Built เนี่ยต้องการให้เราส่งคอนกรีตเทในครั้งเดียวด้วยจำนวนมาก การเทฐานรากที่มีความหนามากๆและมีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยคอนกรีตที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นคอนกรีตความร้อนต่ำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของคอนกรีตจะ crack ในภายหลัง การก่อสร้างบางทีในบางเรื่องเนี่ยมันมีปัจจัยภายนอกค่อนข้างจะเยอะมันอาจจะควบคุมไม่ได้ในหลายๆเรื่อง เราคงไม่ใช่ทำแค่เฉพาะผลิตคอนกรีตไปให้เขาต้องคำนึงถึงว่าคู่ค้าเราเนี่ยเขาเอาของเราไปใช้ยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็มีสินค้าที่มีคุณภาพ บัวคอนกรีตเนี่ยเราต้องการเป็น total solution ให้กับทุกคนในวงการก่อสร้างโดยที่เราจะ deliver สินค้าที่มีคุณภาพบริการที่ดีให้กับคู่ค้าของเราครับผม